สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับอยู่กันที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 นะครับซึ่งเป็นงานมหกรรมคอนโดมิเนียมที่จัดโดยเว็บไซต์อสังหา thinkofliving.com นั่นเองนะครับวันนี้ผม Mr.Boom ก็อยู่ในงานแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ภายในงานเนี่ยก็มีทั้งผู้ประกอบการแล้วก็โครงการต่างๆ มาร่วมออกบูธกับเรามากมายนะฮะภายในงานมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มายืนอยู่ภายในงานแล้วนะครับผมซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ก็จะมีโครงการอสังหาต่างๆ มาร่วมออกบูธกับเรามากมายในครั้งนี้นะครับและหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญในงานนี้ก็คือตัว Hot Deal นั่นเองนะฮะ Hot Deal คืออะไร คือยูนิตพิเศษบางยูนิตนะครับที่ทางโครงการเนี่ยเขานำมาจัดโปรโมชั่น ซึ่งจะมีเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นนะครับเราก็จะมามีส่วนลดพิเศษลดแลกแจกแถมกันเข้าไปนะฮะและยูนิตบางยูนิตที่อยู่ในนี้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นยูนิตที่พร้อมโอนด้วยนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากรัฐบาลนะครับที่กำลังจะหมดลงในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับผมใครบางคนที่อาจจะกำลังอยู่ใน process การตัดสินใจเลือกซื้อที่อยู่อาศัยแห่งใหม่นี้นะครับก็อาจจะมาดูภายในงานนี้ได้ครับผม และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับงาน Think of Living Condo Expo 2016 นะครับผมนั่นก็คือการแจกหนังสือนั่นเองนะฮะซึ่งเราทำมาทุกๆ ครั้งที่เรามีการจัดงานเลยนะครับผมและสำหรับหนังสือในงานนี้นะฮะก็จะชื่อว่าเปิดทำเลใหม่รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนั่นเองนะครับผมซึ่งเนื้อหาภายในหนังสือเล่มนี้นะฮะก็จะเป็นการรวบรวมเอาข้อมูลและก็บทวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานีรถไฟฟ้าของสายที่กำลังจะเปิดใหม่ นั่นก็คือสายสีม่วง สายสีเขียว แล้วก็สายสีน้ำเงินนะฮะทำให้คนที่อ่านเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าได้ลงไปสำรวจทำเลด้วยตัวเองเลยนะครับผมใครที่อยากได้หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ยากนะครับเข้าไปลงทะเบียนที่ www.thinkofliving.com/book นะฮะหรือจะมาลงทะเบียนที่หน้างานก็ได้นะครับผมแล้วก็เอารหัสมารับหนังสือที่หน้างานตรงจุดนี้เลยครับ และนอกเหนือจากตัวหนังสือนะครับคุณผู้ชมภายในงานเนี่ยยังมีการแจกแผนที่รถไฟฟ้าฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะแจกแผนที่อันนี้ไปทาง LINE นะครับให้คุณผู้ชมแอดเข้ามาที่ LINE ID ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผมและเราก็จะแจกแผนที่อันนี้ส่งไปให้คุณผู้ชมหลังจากจบงานนี้ครับ และนอกเหนือจากกิจกรรมต่างๆที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับสำหรับแฟนคลับของ Think of Living เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในการเลือกซื้อบ้านอยู่นะครับผมก็เชิญมาที่งานได้เลยนะฮะเพราะว่าที่บูธของ Think of Living ของเราเนี่ยเราจะมีมุมสำหรับปรึกษาปัญหาบ้านและคอนโดนะครับผมซึ่งทีมงานของ Think of Living ของเราเนี่ยคนที่เขียนรีวิวอยู่ในเว็บไซต์เรานี่แหละนะฮะจะมาคอยให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับผมและนอกจากนี้ก็จะมีพันธมิตรของเรานะครับก็คือบางกอกซิตี้สมาร์ทนะครับที่เขาจะมี คำแนะนำในการเลือกซื้อบ้านมือ2มาให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผมและที่บูธของ Bank of China ทางด้านนู้นนะครับก็จะมีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนการเงินในการเลือกซื้อบ้านด้วยครับ และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมภายในงานนี้นะฮะวันเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายนี้นะครับผมและมิสเตอร์โอเนี่ยก็จะมาประจำอยู่ที่งานด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนที่อยากจะเจอพวกเรานะครับอยากจะพูดคุยพูดถึงปัญหาบอกเล่าสู่กันฟังต่างๆนะฮะมาหาพวกเราได้ที่งานนี้เลยครับ Think of Living Condo Expo 2016 นะครับซึ่งงานของเราเนี่ยจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ชั้น 1 สยามพารากอนแห่งนี้ครับมาเจอกับพวกเราได้นะครับ